ร้อน ปราสาทพนมรุ้ง ที่เห็นอยู่ข้างหน้า อันนี้เป็นองค์ประธาน ปราสาทพนมรุ้งตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้ง เขาบอกว่าเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว อ่า น่าจะเป็น เป็นหมื่นปีมั้ง เก้าหมื่นปีมั้ง เป็น แล้วก็ ตอนนี้สถานที่ตั้งก็คืออยู่ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโบราณสถานศิลปะ เขมรนั่นแหละ ศิลปะขอม ก็ตาม เรื่องเขาบอกว่า เป็นปราสาทที่มีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย เป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นถวายองค์พระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย เขาพนมรุ้ง แล้วก็ปราสาทบนยอดเขาเปรียบเสมือนเขาไกรลาสอันเป็นที่ประทับของพระศิวะ แล้วก็เป็นศูนย์ เอ่อ เป็นสัญลักษณ์ของศูนย์กลางจักรวาล กลุ่มอาคารบนยอดเขาก่อสร้างมาหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบแปด ตั้ง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สามสี่ ศตวรรษ สามถึงสี่ร้อยปีกว่าจะสร้างขึ้นมาสำเร็จ ชื่อพนมรุ้งมาจากภาษาเขมรว่าวะนังรุง แปลว่าภูเขาอันกว้างใหญ่ ถ้อยคำนี้ปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกอักษรขอมที่พบ พบในปราสาทพนมรุ้ง แล้วก็มีชื่อผู้สร้างปราสาทคือนเรนทราทิต มีเชื้อสายราชวงศ์มหิธรปุระ เกี่ยวข้องเป็นพญาติกับพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ผู้สร้างปราสาทนครวัด ปราสาทพนมรุ้ง ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นานมาก แล้วก็บูรณะปราสาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีขอบเขตโบราณสถานเนื้อที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่นะ โอ้ ที่ปราสาทนี้ มี ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ ที่เคย ไม่รู้ไปยังไง ไปอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ ที่สหรัฐที่ชิคาโก แล้วก็ ประเทศไทยก็ไปติดตามทวงถามกลับคืนมา ก็ตอนนี้ก็ มาอยู่ที่เดิมแล้ว แต่ว่าดูแหว่งแหว่งอะเนาะ แล้วทับหลังเนี่ย บางแห่งเนี่ย บางที่เนี่ย จะเห็นว่าทับหลังอะหายไปเห็นนะ
อืม
ล้นๆดูล้นๆ สงสัย น่าจะยังมีอีกหลายจุด ที่หายไป โดนมือไม่ดีหยิบไป
การเรียนรู้ความเป็นมาของปราสาทพนมรุ้ง เราศึกษาได้อย่างหนึ่งคือจากจารึกหลักต่างๆ ที่มีอยู่ใน ปราสาทพนมรุ้ง จารึกปัจจุบันที่ตัวปราสาทพนมรุ้งยังจะเหลือเป็นบางส่วนเท่านั้น โดยจารึกทั้งหมด จะถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งจะมีรายละเอียดสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาจารึก
อืม
ของพนมรุ้ง ซึ่งจารึกไว้ในลักษณะของอักษร สันสกฤตแล้วก็อักษรขอม ซึ่งน่าจะมีพื้นรากฐานความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับอักษรปาลวะ จากอินเดียตอนใต้ เพราะว่าสันสกฤตไม่มีภาษาเขียนเป็นของตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจคือศาสนสถาน ที่นี่มีความเป็นมหายานเข้ามาเข้ามาแทรกได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเปรียบเทียบกับ ปราสาทพิมายนะ
ต้องไปดู
หรือปางสามยอดเอง สิ่งก่อสร้างศาสนสถานของ Prasat Hin Phanom Rung ซึ่งสร้างอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับแล้ว ในประเทศไทยซึ่งมีอยู่สองที่คือดอยคาลำปาง
ดอยคาหรือทุ่งคา
ดอยคา
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าการ การก่อสร้างใช้ระยะเวลายาวนานและคงต้องใช้ทรัพยากร และแรงงานของมนุษย์จำนวนมหาศาล
มหาศาล
ซึ่งการก่อสร้างกว่าจะสำเร็จนี้ไม่ การก่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่มักจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลายอย่าง ของมนุษยชาติ การก่อสร้างที่นี่นี่จะน่าจะมามีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งปัจจุบันเป็นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบหก ก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้า หนึ่งพัน ปีมาแล้ว ซึ่งเป็นร่องรอยอารยธรรมที่รุ่นเดียวกันกับช่วงของ อารยธรรมที่เราพบในพุกามนะ
อืม
อารยธรรมที่พบที่ ที่ ที่อารยธรรมศรีวิชัย
อืม
ที่อินโดนีเซีย หมู่เกาะบาหลี หมู่เกาะจอกจาการ์ตา ที่บุโรพุทโธ แล้วก็ที่พมานัน แต่ลักษณะเฉพาะที่แสดงความเป็นขอมคือ ลักษณะของนาค นาคปก
ที่แรง
มีสะพานนาคราช ความเป็นท้องถิ่นในพื้นที่ ผู้บรรยายเข้ากล้องมา
อืม
ผู้บรรยายเข้า
อะไรนะ
ผู้บรรยายเข้ากล้องมา
นี่
พนมรุ้งที่เรามาเห็นวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ยิ่งใหญ่ทางเดินขึ้นมาเนี่ย ดูอลังมาก
อืม
แต่พอมาถึงพื้นราบแล้วก็เออ ก็ก็ไม่ไม่ถือว่าใหญ่มากถ้าเทียบกับที่อื่น แต่ถ้าเกิดว่ามองโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย จะสร้างความอลังการมาก ทึ่ง
ผลงานของมนุษย์เมื่อพันกว่าเมื่อพันปีที่ผ่านมา
อืมอืมน่าทึ่งนั่นแหละถ้าพูดถึงภาพรวมแล้วอ่ะ
ในขณะสมัยนั้นที่เทคโนโลยีในการก่อสร้างหรือแม้แต่การเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่ซึ่งมีน้ำหนัก
อืม อืมนั่นแหละ ทำอย่างไร
แล้วเราอยากจะนึกไปย้อนไปถึงว่า ภาพในการประกอบพิธีกรรมณเทวาลัยแห่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ต้องไม่ธรรมดา
ต้องไม่ธรรมดา
ผู้คนคงเยอะแยะ แค่เตรียมตัวมานี่ก็คงโอ้โหใช้เวลา น่าจะมหาศาลอยู่
แต่ที่นี่เราไม่พบนางอัปสรนะ
อืมไม่มี
ไม่มี
หรือหายไป
อืมต้องมีร่องรอยสิ
ไม่มีเลย